Soft Power ไทยจากวัฒนธรรมสู่พลังระดับโลก ประเทศไทยเดินหน้าผลักดัน Soft Power 14 สาขา ให้เป็นกลไกสำคัญในการสร้างรายได้ใหม่ให้ประเทศ ตั้งแต่อาหาร ดนตรี ภาพยนตร์ การแสดง เทศกาล กีฬา เกม ท่องเที่ยว ไปจนถึงผ้าไทยและงานหัตถกรรม ทั้งหมดนี้คือพลังความเป็นไทยที่พร้อมต่อยอดสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์และเวทีโลก หนึ่งใน Soft Power ที่โดดเด่นที่สุดคือผ้าไทย รากเหง้าวัฒนธรรม ที่ได้รับการยกระดับอย่างยิ่งใหญ่ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงได้รับการยกย่องว่า เป็นราชินีผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นที่สุดในเอเชีย กว่า 60 ปีก่อนเมื่อไทยยังไม่มีเครื่องแต่งกายประจำชาติ พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาชุดไทยร่วมสมัย โดยร่วมกับดีไซเนอร์ระดับโลก ปีแอร์ บัลแมง จนเกิดเป็นชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ อันสง่างาม ได้แก่ ชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยจักรพรรดิ ชุดไทยดุสิต และชุดไทยศิวาลัย ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติที่ใช้ในพระราชพิธีและงานสำคัญจนถึงปัจจุบัน แต่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นพระองค์ทรงใช้แฟชั่นเป็นพลังการพัฒนาคนด้วยการสวมใส่ผ้าไทยทุกภูมิภาค ทรงส่งเสริมช่างทอผ้าผ่านมูลนิธิศิลปาชีพ ทำให้ผ้ามัดหมี่ ผ้ายกทอง ผ้าแพรวา ผ้ากะเหรี่ยง ผ้ามอญ และผ้าพื้นเมืองหายาก กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง กลายเป็นอุตสาหกรรมสร้างอาชีพ และความภาคภูมิใจของคนไทยทั่วประเทศ ปัจจุบันชุดไทยพระราชนิยมยังคงสะกดสายตาคนทั่วโลก และถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นานาชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักออกแบบรุ่นใหม่ นับเป็น Soft Power ที่ทรงคุณค่าที่สุดของไทย เพราะไม่ได้เป็นเพียงเสื้อผ้า แต่คือมรดกทางวัฒนธรรม ที่เชื่อมอดีตปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกันอย่างงดงาม